สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หนิงจะมาแชร์วิธีการในการรวมไฟล์งานใน Microsoft Word จากหลายๆไฟล์ให้ไปอยู่ในไฟล์เดียว มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ในโฟลเดอร์งานนี้นะคะ หนิงสร้างขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะ มันก็จะเป็นโฟลเดอร์งาน HR ซึ่งก็จะเห็นว่ามันมีไฟล์งานที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มีงานสรรหาว่าจ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีงานค่าจ้างเงินเดือนพวกนี้นะคะ ประเมินผลอะไรอย่างเงี้ยอยู่ 5 ไฟล์นะ ทีนี้ว่าถ้าหนิงต้องการที่จะเอาข้อมูลจากทั้ง 5 ไฟล์นี้ค่ะ มารวมเป็นไฟล์เดียวก็คืองาน HR หนิงเชื่อว่าหลายๆคนจะทำแบบนี้ ก็คือเราจะเปิดไฟล์ว่างขึ้นมา ถูกไหมคะ จากนั้นเราจะทำการเปิดไฟล์ข้อมูลทีละไฟล์แบบนี้ แล้วก็ทำการ Copy ถูกไหม แล้วก็เอามาวาง หนิงเชื่อว่าหลายๆคนทำแบบนี้นะคะ มันก็ไม่ได้ผิดนะคะ ก็คือมันสามารถทำได้ถ้าข้อมูลเรามันไม่ได้เยอะมากนะ ก็คือแบบนี้เลย Copy ถูกไหม แล้วก็เอามาวางข้างล่างแบบนี้ นี่ วางต่อๆกันแบบนี้ จนกว่าว่ามันจะครบในทุกๆไฟล์ที่เราต้องการที่จะเอามารวมกัน ถูกไหมคะ อันนี้เชื่อว่าหลายๆคนทำแบบนี้นะแต่วันนี้มีวิธีการมาแชร์ให้นะคะ ที่ง่ายกว่า เดี๋ยวหนิงขอลบเอาพวกนี้ออกก่อนนะคะ ขอปิดไฟล์ทั้งหมดออกไปก่อน ทีนี้จะเห็นว่าหน้านี้นะคะ มันก็จะมีไฟล์อยู่ 5 ไฟล์ถูกไหม อันนี้คือไฟล์ว่าง เงื่อนไขอย่างหนึ่งที่จะต้องรู้ก็คือ ไฟล์ที่เราต้องการที่จะรวมนะคะ มันจะต้องอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกัน อันนี้คือข้อจำกัดนะ วิธีการง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะทำการเปิดไฟล์ที่เราต้องการที่จะรวมข้อมูลนี่ เป็นไฟล์ว่างๆแบบนี้ขึ้นมา จากนั้นให้ทุกคนไปเลือกที่ Insert นะคะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ ตรง Object เห็นไหม ให้เลือกตรงนี้นะคะ Text from File นี่ พอเปิดขึ้นมาเราก็ไปตามหานะคะว่าโฟลเดอร์ที่เราต้องการที่จะรวมอยู่ตรงไหน ของหนิงอยู่ที่ Desktop แล้วก็อยู่ที่งาน HR แบบนี้ จากนั้นให้เราเลือกนะคะ เลือกข้อมูลในไฟล์ที่เราต้องการรวมกัน วิธีการก็คือคลิกเลือกที่ไฟล์แรกนะคะ จากนั้นกดชิปค้างไว้นะ แล้วก็เลือกที่ไฟล์ที่ 5 แบบนี้เลย พอเลือกไฟล์ 5 ไฟล์แบบนี้เสร็จแล้ว ให้ไปที่ Insert นี่เห็นไหม ข้อมูลทั้งหมดจากในทุกๆไฟล์เห็นไหมคะ มันมารวมในนี้หมดแล้ว นี่ เราก็แค่มาทำการจัดหน้ากระดาษนะ ให้มันเป็นรูปแบบที่เราต้องการ นี่ เห็นไหมคะ เราก็แค่มาจัดหน้ากระดาษใหม่ ให้มันสวยงาม ให้ข้อมูลมันอยู่กันคนละหน้า แบบนี้ นี่ ปุ๊บ เรียบร้อยเห็นไหมคะ ข้อมูลที่เราต้องการที่จะเอามารวมกันเนี่ย มันมาอยู่ในไฟล์นี้ทั้งหมดแล้ว หลังจากนั้นเราก็แค่กดเซฟไปเลย นะ กดเซฟไปเลย อ่ะ ลองดูนะคะว่าเซฟไปแล้วปิดไปค่ะ มาเปิดดูไฟล์นะคะ คือไฟล์นี้ถูกไหมเมื่อสักครู่ที่เรารวมกัน เปิดดูเลยค่ะว่าไฟล์อ่ะมาครบไหม นี่นะ เห็นไหม มันก็จะได้ไฟล์ที่รวมข้อมูลแบบเนี้ย ให้เราได้แบบง่ายๆเลยนะ โอเค อันนี้วิธีการในการรวมไฟล์ใน Microsoft Word นะคะ รวมจากหลายๆไฟล์นะคะ จริงๆแล้วข้อมูลในไฟล์จะเป็นข้อความหรือเป็นรูปภาพหรืออะไรก็ได้นะ มันก็จะรวมให้ทั้งหมดนะคะ ให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้แชร์ไว้เท่านี้ เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ